มาเสียอะไร
ชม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 อย่าพึ่ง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 ชมชมโอ้โห
กูเตรียมแล้ว เอง
เตรียมเหวี่ยง
ไม่เตรียมได้ไง เปิดมาแต่ละรอบไม่เคยชมเลย
แต่มึงโผล่มา Mercy เฉยๆเลยแบบฮะอะไร
Don't worry, I'll be right behind you. You're still hiding. When are you coming?
คืออะไร เห็นไม่เคยเห็น รีโหลด รีบวาร์ปขึ้นปะ
โอ้
เอาแอดเราอยู่ช่องเดียวกันเหรอ
Heroes never die.
โอ้ยหลับไม่ได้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 ทุกคนหลบ
ขอบคุณค่ะซาเลีย
ไหน ๆ ใครชอบน้องปาจิมารีบ้าง เพียงกด subscribe ที่ช่อง Twitch เชเชียก็รับน้องปาจิมารีหลากสีไว้หน้าชื่อแบบเก๋ๆได้เลย พิเศษสำหรับ subscriber ช่องเราเท่านั้นนะ
Gibraltar
Don't worry, I'll be right behind you.
จีบาตาจีบาตา
I'm in charge.
ที่น้ำบัตเตอร์มีคนกินก๋วยเตี๋ยวด้วยแหละเย็นตาโฟแน่เลยเออ
Take care of each other
คืออะไร
คนกินเย็นตาโฟ
out
กูกินเย็นตาโฟ
นี่ไง คนกินเย็นตาโฟตรงเรา
น้ำซุปแดงจริงว่ะ
นี่ว่า
อ้าวกูก็ของกูก็เป็นดีว่าเลยตัดไปไปอานาเพราะเห็นมีดีว่า
โอ้ยเราพี่ไม่ไหวแล้ว
ไปช่วยแล้วก็เข้าบ้านก่อนนะ
ได้ได้ได้ตาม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 ตัวจิ๋วเออ
ยายกระโดดสะโขบยิง
โคตรโหดกระโดดยิงที่แท้
ปลาสูงไปแม่ยายติดขื่อแน่เลยหอยลาพ่นแบบว่าอยู่ข้างหน้าบอลเอาไม่โดน
โอ้ยแม็ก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 อย่าไรอย่างนั้น
ดีว่าดีว่า
เราจะชุบทันปะไม่น่าทันอะกว่าจะอ้อม แอด
โอ้
แอด โอ้ไม่มีใครเลย ที่จะถอยมาถึงในจุดที่ดิฉันก็ได้
ไม่มีแล้วเธอ หยุดอย่าเข้ามา
ไม่เว้ยมึงดูกันนิดนึงดิคือแบบมึงเจ็บอ่ะ
ขอฮิว
มึงถอยมากูได้ช่วยมึงก็ได้หิว
แอด
เอ้า
เอ้า
อะไรเอ่ย
โอ้
โอ้เขามีลีฟอะดิว่ามึงเข้าไปอย่างนั้นไม่ได้เว้ย เป็นดีว่าที่ดูดลีฟไม่เป็นเหรอ อ๋อ
โอ้โห
ยากหลา
โอ้ย หลับไม่ออกแล้วทีว่ากว่าจะง้างปืน
ตาเลีย
อะไรอ่ะ เหรอวะ
โอ้
มันได้เหรอ
เหนื่อยปะล่ะ เฮ้ยแต่เข็นรถอยู่นี่หว่าเราไม่เห็น
แต่ตีนายแต่เพื่อนไม่เห็นสักคน
รอบเข้ามาแล้วค่ะ
ระเบิดของใครวะ
โอ้ยริปเปอร์อยู่บน
แอร์ตายแน่
เราหล่นวะ เอ้าชุบไม่ได้นี่หว่าครูดาวอยู่ลืม
มันจะวิ่งเอาหุ่นมาทับเราให้ได้เลย แล้วตอนเนิร์ฟคือเอาตัวจิ๋วมาวิ่งไล่ยิงฉันด้วยนะ
สวยค่ะทุกคน
ทุลักทุเลแปลกๆวับกลับไปตรงไหนวะทำบ้านหาไม่เจอ เจ็ดหกขึ้นบนยาน ยิงโดนไปนัดหนึ่ง
อะ
เนตด้วย
แก็บคนเดียว
แกมริปเปอร์
แก็บคนเดียวไปเลย อะไรวะ
อ้าวแล้วกูอยู่รถคนเดียวซาเลียขอเบอร์เบอร์หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยไอ้โรคจิต
จะออกยังแอด ฮะเขาใช้ skill สลับกันเหรอวะเมื่อกี้งง
คืออะไร เสียงริปเปอร์อยู่ไหน reload
สวยค่ะ ไปกับเพื่อนนะ
ไปเถอะ
โหรีเปอร์นี้
โอ้
โอ้โหขอบคุณค่ะยาย
โอ้ <laughs>
กลับรอบทิศ
น่ากลัวมาก แก๊ปโดนใครบ้างไหม
โดนแต่ว่าปิดคิวไม่ได้มั้ง โอ้ no โดนแล้ว
เขาอยู่กันหมดเลย อยากนาโนบ๊อบจังแต่รู้สึกยังไม่จำเป็น
อย่าเลยอย่าเลย
แอดอยู่ไหนอะเอาไว้นาโนเซฟดีกว่า
โอ้เชี่ยเราตายแน่แมงคิสเน่คอมโบ
ตายดีกว่า ไม่อยู่แล้วเดินออกมาตายดีกว่าน่าจะไวกว่า
<laughs> รวดเร็วรวดไวมาก
ทำบ้าน
I must return to my post.
บ้านเงียบไว้
นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้นิ่งไว้
<laughs> เขาว่าสองคนใช่ไหมลูก
แต่ damage แม่งน้อยมากเลยอะสองพันเจ็ด
มันตายก่อนคนแรกกันเธอตอนแรกที่เดินไป โอ๊ย ลองดู
มาเปิดอยู่นะ
ตอนนาโนรีบไปแล้ว รีบวาร์ปขึ้นปะ
ทำไมเลือดเหลือแค่นั้นนะวาร์ปหนีมาเหรอ
หนีมั้งเราเนตไปตอนแรก โอ้โหติดบอยล่าด้วยนะ
พอดีพอดีมากๆซุปประจำไปเห็นมาเสียอะไรฮะ
ชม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 อย่าพึ่ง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 ชมชมโอ้โห
<laughs> กูเตรียมแล้ว เย้ง
เตรียมเหวี่ยง
ไม่เตรียมได้ไง <laughs> เปิดมาแต่ละรอบไม่เคยชมเลย
แต่มึงโผล่มา Mercy เฉยๆเลยแบบฮะอะไร
Don't worry, I'll be right behind you. You're still hiding. When are you coming?
คือการเกิด Mercy มาก่อนอย่างเงี้ยมันแบบว่านะแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะทุกคน <laughs> Mercy change <laughs> no Mercy อย่างงี้
โดนด่า
อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะน่ารักแบบเนี้ยค่ะ
สวยน้อยแต่มีนะ
หายาก <laughs> ดูจริง ลินไม่ได้ดู โอ้วันนั้นมันมีตาหนึ่งเว้ยทุกคนที่ลินไม่ได้ Live แต่ลินมาเล่น ลีแค่หยิบ Mercy ใช่ปะอีไลฮาร์ดแม่งพิมพ์เลยว่าแบบ no mercy ฉันแบบฮะ กูเล่นให้มึงดูยังว่ากูเล่นไง แล้วก็ไม่เปลี่ยนเว้ย เพราะว่าแบบ ยังไม่ทันดูกูเล่นเลยอะไรเงี้ยถ้าเล่นแล้วมันไม่รอดอะเราก็เปลี่ยนอยู่แล้วเว้ย
รถอะ โหแอดกูลงไปอยู่เพโลด
แล้วคนนั้นเขาเป็นลายที่แบบว่า ลาย aggressive แบบ
เธอฮิวซาเลียให้หน่อยได้ไหมเธอฮิวโอ้ช่วยช่วยแอด
no shield ได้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  มาลาฉันมาลาฉัน
กูต้อง กูต้องโดดมาเนต มีฟ้าไล่อยู่มีฟ้าไล่อยู่มีฟ้าไล่อยู่
โอ้โอ้อย่าอยู่มุมเดียวกันค่ะ
อุ้ยแหลก
แล้วพอเล่นลายลึกๆแบบนั้นก็คือ
โอ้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 
นั่นแหละบางทีฮิวยากเว้ยทุกคน ยายไม่นาโนมันมันก็ด่าเว้ย
เราได้ยินเสียง
แม่งโรคจิตจัด
อุ้ยแอด
เคนจิบนกับคิริโกะ
ไม่แล้วไม่ใช่ว่าไม่นาโนเพราะว่าแบบเออ มันก็มีคนอื่นมีอันตินะเคนจิมีเบส
อือฮึตามหลักแล้วก็ควรนาโนเบสใช่ปะล่ะ
อ้าวอ้าวซาเลียแก๊สแต่ทุกคนถอยหมดเลย
อ้าวซาเลียแกไม่บอกใคร
แก๊ปคนเดียวไม่บอกใคร มึงไปแก๊ปคนเดียวจริง
แล้วก็นั่นแหละทุกคนมันก็เถียงกับซับว่าแบบซับ trash นู่นนี่นั่นแต่คือถ้ามึงเล่นลายแบบไม่กลางโลกงั้นนะ แล้วซับไม่ฮิวอ่ะแป๊บแป๊บก็ตายแล้วเว้ย แล้วแต่ละคนฮิวไม่น้อยเลยตามนั้น หลักๆคือแบบ ดี พี เอส อาจจะไม่ได้เข้มขนาดนั้นไง
โอ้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  เอาล่ะคือทีมนั้นดีเบตเขาเข้มกว่าโอ้ยเกน
เออ มันเลยลำบากนิดนึงเว้ย แต่ดันชนะหน้าตานั้นน่ะไม่อยากชนะเหมือนกันไม่อยากชนะกับคนแบบนี้ โอ้
เอาแอดเราอยู่ช่องเดียวกันเหรอ โอ้ยหลับไม่ได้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 ทุกคนหลบ
ขอบคุณค่ะซาเลีย
ห้องนี้มันห้องอะไรเนี่ย
ห้องแห่งความตาย
แล้ว ประเด็นน่ะแอดกับซาเลียโดนไฟไหม้แต่เราไม่โดนเว้ย แต่แต่คืออยู่ด้วยกัน
ขอบวงมันสุดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแม่งเป็นโคเรียนเหยียดชาติอีก หน้าทุบหลังใช่ไหม อุ๊ย
แม่งแมง
ง่วง
อุ้ยสารีอะ สาสารี โอ้
มาคีมาแล้วเด้อ
<laughs> คิวบาร่าให้แล้ว
โอ้ยเฮียมันโดนอะไรเยอะแยะวะ
กูโดนทุกอย่างเลย แอแอกูเก็บเลือดก่อนตาเลียยืนบล็อกให้น่ารักจัง
โอ้ยแอดเก่งมากลูก
แพ้ชนะ
เราอยู่เราอยู่
ใครยืนรถให้หน่อย อือกูเนต
ยิงยาไม่โดนเมื่อกี้ว่านั่นสุดท้าย
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
เขายิงยายไม่โดน เออ
ตาเลียจะแกมช่วยฉันแต่ลิงแม่งโดดไวเกินไป
มันเป็นอะไร เอ็นดอร์มาอย่างไว
อือฮึ เอออีช่องตัน
วันนี้ก็เจอดี พี เอสสมองหาย คือมันยืนรับ damage จากสามตัวแล้วเหลือ sup ตัวเดียว มันพิมพ์ sup noob แบบฮะ เออลีก็เจอเว้ย แม่งปัญญาอ่อนมากคือ มันไม่มี sup ตัวไหนที่สามารถฮิวสู้แบบสามสี่ตัวลุมได้อะเข้าใจปะ คือบางทีมันก็ต้องมี sense ในการยืนรับ damage บ้างเว้ยว่ามึงรับได้เท่าไหร่เข้าใจไหม แล้วขอโทษนะ
สองขั้น
sup rank สูงเขาหยิบกันแบบคีโอนะเว้ยทุกคน คือมันเบาบางมากอะคิริโกะคือเล่นเป็น ดี พี เอส อีกคนนึงที่แบบพ่นได้นิดหน่อยอย่างนั้นอะ แต่เขาอยู่กันได้เว้ย
ไม่ได้ฮิวหนักเลย
เพราะว่าแบบ เออเขาดูแลตัวเองกันได้อะเบียดอยู่แล้วอะ แต่อีแรงพวกนี้คือดูแลตัวเองไม่ได้ แล้วบางทีเล่นเปรี้ยวแล้วแบบโอ้โหมึงไปอยู่แทบจะหน้าบ้านเขาแต่ต้องการให้กูไปฮิวอย่างเงี้ยเหรอ หน้าทุบหลัง วิ่ง ไปกอด
เราดีดสองขั้นเหมือนกันเลย
กอดทุกคน
หลังจากที่ไม่ดีดมา
ใจแล้วเว้ย
ไม่เล่นด้วยแล้ว
ทำไมอะ
ฉันไม่เล่นกับเธอแล้ว ถ้าเธอใดหนึ่งฉันมีสิทธิ์จะต้องไปเจอ Master ฉันไม่เล่นด้วยแล้วไม่อยากเล่นกับเธอแล้ว
ทำไมล่ะ เฮียที่มันมาไกลมากทุกคนเราแบบตื้นตันแป๊บนึง
แต่ตามเมื่อกี้มีกำลังใจฮิวเยอะมาก
<laughs>
จริงๆนะ
ทีมพิมพ์งานปุ๊บกูนี่แบบโอ้โหมาค่ะทุกคน <laughs> หนูจะกางปีกโอบล้อมพี่ๆไว้เอง
ฉันแทบจะกระโดดลงไปเดทใส่เพื่อนแบบเอาไปเลยคนเดียว
<laughs> คือทีมไนท์มากอะ
แต่เปิดมาแบบอย่าพิมพ์คำเดียวแบบนั้นได้ไหม
เออเหมือนเหมือนเหมือนมันเป็น feel เดียวกันกับเวลาเพื่อนทักมาว่าแบบมึง มึงอะไร <laughs> มึงก็พูดมา
แม่งเปิดมาแบบ
เตรียมปี๊ดแล้วหนึ่ง
ประโยคต่อมา you are so good อ๋อโอเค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 
มันไม่เจอนานแล้วเว้ยระบบ self defense เรามันเลยสูงมาก <chuckles>